สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarlena Aus ส่วนวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการ holiday ที่ Brisbane เนาะวันนี้ก็ตื่นเช้าขึ้นมามาทานอาหารเช้าแล้วก็จะออกไปซื้อของช้อปปิ้งเกี่ยวกับของขวัญวันคริสต์มาสเนาะซึ่งเรายังไม่ได้เปิดกล่องของขวัญเมื่อวานเป็นวันที่ 25เนาะวันนี้เป็นวันที่ 26 ค่ะ ถ้าวิดีโอนี้ออกไปก็คงจะไม่ตรงวันเนาะมันก็น่าจะผ่านช่วงคริสต์มาสหรือช่วงNew Year ไปแล้วเนาะก็คือลงวิดีโอ late ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปซื้อของทานเสร็จแล้วเนาะแล้วเราก็จะไปซื้อของสำหรับคริสต์มาสให้เด็กๆได้เปิดของขวัญกันเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดเนาะแล้วหลังจากนั้นก็จะไปต่อแล้วก็จะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้เซนาด้วยค่ะวันเกิดเซนาตรงกับวันที่ 27 ก็คือซื้อของขวัญวันคริสต์มาสแล้วก็ซื้อของขวัญวันเกิดที่ห้างเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่รู้จะทำอะไรก็รอดูเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านอาหารสั่งอาหารเช้าทานกันอยู่ค่ะ ซึ่งบริเวณคนก็คือคนเยอะมากแถวนี้ อาหารเช้าของเซนามาแล้วค่ะ เซนาสั่งเป็นครัวซองชีส อันนี้ก็โต๊ะนะคือโต๊ะนั่งของเราเนาะ Video you have to move okay you right อร่อยไหมคะ อาหารเช้าเรามาแล้วของเราสั่งเป็น spinach เหรอ
Spanish omelette, babe.
Spanish omelette ของคุณสามีเป็น avocado toast ดูน่ากินมาก
เอาไหมเอาซิป
น่าอยู่เลยอร่อยไหม
อืม
ส่วนของเอเหมือนกันเนาะเหมือนกันกับของเราเลย Spinach omelette อาหารเช้าก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ออกเดินทาง ตอนนี้เรามาอยู่ในฝั่งตรงห้างที่ช้อปปิ้งแล้วเนาะเป็นฝั่งแบบว่า เหมือนถนนคนเดิน แล้วก็มีร้านฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะเป็นประมาณนี้ค่ะ คนก็เยอะอยู่นะ แล้วพอเราก็เดินมาถึงจุดตรงนี้ ตรงนี้อยู่ใจกลางห้างเลยนะ เซน่าเจอก็เลยอยากได้ค่ะ ได้มาแล้ว นี่เป็นลูกโป่งทำเป็นรูปสัตว์รูปดอกไม้อะไรเงี้ยเนาะ พนักงานคนขายก็บอกแล้วแต่จะให้เขาว่างั้น ไปค่ะเดินต่อ ที่เห็นว่าก่อนหน้านี้เป็นดนตรีขึ้นแล้วรูปช้าๆเนาะ เราไม่รู้ว่ากล้องเราเปลี่ยนเป็นโหมด slow motion เมื่อไหร่ก็คือช้าหมดเลยค่ะ ตอนแรกเราก็ว่าจะทำหรือไม่ทำวิดีโอดี แต่ไหนก็ถ่ายแล้วก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เพราะว่าจะทิ้งไปก็เสียดายอะค่ะ เพราะว่าเราถ่ายมาตั้งเยอะแล้วเนาะ แล้วก็มาต่อที่ร้านไอศครีมค่ะ เซน่าอยากกินไอศครีมร้านนี้ นี่เลย แต่ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า มาค่ะ เรากลับมาถึงห้องกันแล้วเนาะ ของที่เราได้มาก็ค่อนข้างเยอะเลย ภาพก็ยัง slow อยู่เหมือนเดิมเนาะ เราไม่ได้เช็คกล้องค่ะ ถ้าเช็คก็คงจะได้ดีกว่านี้ บังเอิญไม่ได้เช็คกล้องเลย จนกระทั่งกลับมาห้องก็ยังไม่ได้เช็คค่ะ มา เราจะพามาห่อของขวัญวันเกิด วันคริสต์มาสให้เซเลน่าเนาะ อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ เซเลน่าเกิดวันที่ 27 วันคริสต์มาสก็เกิดวันที่ 25 ถึง 29 ใช่ไหมเราก็เอาทั้งคริสต์มาสแล้วก็วันเกิดมารวมกันค่ะ นี่ก็คือของขวัญที่เราห่อกันเนาะ ตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้ตั้งใจจะห่อของขวัญวันคริสต์มาส คิดว่าจะมาเที่ยวกันเฉยๆ แต่บังเอิญเซน่าลูกสาวคนเล็กเขาอยากห่อของขวัญคริสต์มาสอะไรเงี้ย เราก็เลยห่อกันมาแบบสนุกๆเนาะ ที่เราเห็นเป็นถุงๆที่เราเปิดให้ดูก็คือเซน่าเขียนอะไรลงไปในกระดาษสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ คือของขวัญที่เซน่าให้เราเนาะ ส่วนนี้เป็นของลูกสาวคนโตค่ะ มาแกะดูมันคืออะไร <laughs> เป็นตัวนี้ค่ะ ตุ๊กตา Baby Cry เราเคยบอกว่าเราอยากได้ตุ๊กตาแต่นี่น่ารักจังเลย ราคาแพงเราเลยไม่ซื้อลูกสาวคนโต ซื้อมาให้ค่ะ มาดูถุงต่อไปถุงนี้เลย อันนี้เป็นของคุณสามีค่ะ เราซื้อให้เขาเนาะ มาแกะดูว่ามันคืออะไร ภาพยังก็สโลว์เหมือนเดิมเนาะ เราใช้วิธีการพากย์เอาค่ะ ก็คือไม่รู้ว่าจะได้พากย์จนถึงจบคลิปไปเลยหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้เนาะ นี่ก็คือ กระเป๋า ใส่เงินของคุณสามีค่ะ ส่วนเซน่าส่วนเอซื้อพัดลมจิ๋วให้คุณสามีไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่า มา ดูอันต่อไปค่ะ อันที่คุณสามีแกะอยู่เป็นของ เซน่าให้พ่อเขาเนาะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ๋อแล้วก็เป็นกระดาษเหมือนเราค่ะคือเขาห่อเขียนอะไรเข้าไปในนั้นแล้วก็ห่อเป็นกล่องของขวัญเล็กๆเนาะกับคุณสามีกับเราได้ของขวัญจากเซน่าเหมือนกันค่ะ ส่วนนี้เป็น เล็บปลอมของเซน่าชอบมากเอลูกสาวคนโตซื้อให้น้องเนาะอันนี้ก็เป็นไอ้ที่ปัดแก้มเอซื้อให้น้องเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็น สมุด เอก็ซื้อให้น้องเหมือนกันเนาะ ส่วนตุ๊กตาที่เป็นรูปกระต่ายที่เอถืออยู่นั่นก็คือเรากับเซน่าเป็นคนซื้อให้ลูกสาวคนโตเนาะ มาส่วนนี้คือของขวัญวันเกิดของเซน่าที่พวกเราไปซื้อมาเมื่อกี้แล้วก็ไปห่อมาให้เขานี่คือไอ้ที่ทำเขาเรียกว่าอะไรที่ทำสายไหมหรืออะไรประมาณเนี้ยเนาะ ค่ะมาเปิดกล่องเปิดของที่เรามาได้ไปได้ช้อปปิ้งมาเป็นลูน่าเจนกางเกงใส่ทำกางเกงใส่ออกกำลังกายค่ะส่วนนี้เป็นชิคกี้เป็นร้านขายพวก ชุดใส่ออกงานอะไรประมาณเนี้ยเนาะมาดูซิเราได้อะไรคือชุดนี้เราเคยดูก่อนหน้าที่จะมี การลดราคาเนาะคือราคามันแพงค่ะเราก็เลยไม่ซื้อพอมาช่วงที่ว่าเขาลดราคาเนี่ยราคามันถูกลงเยอะมากเราก็เลยซื้อมาชุดหนึ่ง ร้านนี้เป็นร้านของคน จีนหรือโคเรียไม่แน่ใจเนาะเราเดินเข้าไปไหนๆก็เข้าแล้วก็ตอนแรกก็จะไม่ซื้อหรอกทีนี้ก็เลย ซื้อค่ะก็เลยได้พวกขนมมาได้อันนี้เป็นเสื้อของเซเลน่าค่ะได้มาอีกร้านหนึ่งไม่ใช่ร้านของ กระเป๋าสีเหลืองนี้เนาะอันนี้คือ ชุดที่เราได้มาจากร้านนี้ค่ะ มาดูสิ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ชุดไว้ใส่ออกงานอะไรประมาณนี้เนาะ หลังจากที่ ไปบ้านเพื่อนคุณสามีมาแล้วเนาะเราไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะก็ ไปเที่ยวหาแล้วก็คุยกันประมาณชั่วโมงกว่าแล้วก็กลับค่ะแล้วก็กลับมาพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราก็กลับมาที่ shopping mall อีกครั้งเนาะ Queen Street ก็คือจะมาหาอาหารเย็นทานกันค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ำแล้วแต่เรานั่งอยู่ข้างบนเนาะมันจะเป็น ร้านอาหารร้านนั่งดื่มมันจะอยู่ข้างบน แล้วซึ่งเราเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะเป็น open air เนาะเวลาเรานั่งเราสามารถมองเห็นทุกคนเลย
ที่เสือมาบีบใส่
พอนั่งดื่มกันนิดหน่อยบนบาร์เสร็จพวกเราก็ลงมาทานอาหารเย็น ยังอยู่ในตัวเมืองของ Brisbane เนาะอาหารที่เรามาทานก็จะเป็นในร้านนี้ค่ะเป็นร้านอาหารไทยมีชื่อว่าโภชนาค่ะ มาสั่งอาหารกันก่อนอื่นเลยเราก็สั่งเครื่องดื่มมาแล้วเนาะเราสั่งเป็น Piña Colada Mocktail เนาะ อาหารของเรามาแล้วค่ะคุณสามีสั่งเป็น กะเพราหมูกรอบไข่ดาวส่วนเราสั่งเป็น ส้มตำค่ะเนื้อย่าง เมื่อกี้เราไปทานอาหารร้าน อาหารไทยโอชาเหรอไม่แน่ใจน่าจะใช่เนาะคืออร่อยมากค่ะอาหารอร่อยทุกอย่างเราสั่งส้มตำเสือร้องไห้แล้วก็คุณสามีสั่งเป็นกะเพราหมูกรอบเนาะคิดว่าเนาะก็คืออาหารอร่อยทุกอย่างค่ะคนก็เยอะร้านอาหารก็คือใหญ่มากคนเต็มแทบทุกโต๊ะเลยค่ะอาหารก็อร่อยทุกอย่าง ค่ะและนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งของเราในการ holiday ที่ Brisbane วันที่2ของเราเนาะซึ่งวันที่2ของเราก็จะ ไปซื้อของที่ห้างของขวัญในวันคริสต์มาสค่ะคุณสามี ก็คือให้เงินเรากับลูกสาวคนโตไปซื้อไปเลือกเอาเองว่าอยากได้ของอะไรแล้วนั่นคือของขวัญของเรา และที่เราเห็นเปิดกล่องของขวัญก่อนหน้านี้คริสต์มาสก่อนหน้านี้อันเล็กๆก็คือเราทำพอเป็นพิธีค่ะเพราะว่า ปีนี้ไม่ได้ทำแบบว่าห่อของขวัญแบบว่า มีเราคงราคาอะไรอะแค่ห่อของขวัญเพื่อความ สนุกแล้วก็เพื่อเป็นพิธีอย่างว่าเนาะแต่ส่วนของที่อยากได้ก็คือพวกเราไปซื้อกันมาแล้วค่ะค่ะและนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่ง วันที่2ของการ holiday ที่ Brisbane เนาะก็ วิดีโอนี้วันนี้ก็ขอ จบลงเท่านี้เนาะแล้วยังไงเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันที่3ของวันพรุ่งนี้ค่ะ bye.